กับเที่ยวบินเขามีขึ้น มีลงมีซื้อเครื่องบินมีขายเครื่องบินนะเราไม่เราไม่พูดถึงเรื่องใต้โต๊ะนอกโต๊ะอะไรพวกนี้นะ <laughs> มีขึ้นมีลงแล้วก็รอบของเขาใหญ่ซะด้วยสิเห็นป่ะฮะเห็นไหมเราสันนิษฐานไว้ก่อนนะ correction ที่ใหญ่ก็คือศูนย์ A B C X A B C คุณคิดว่าจะมี X อีกสักอันไหม เพราะถ้ามี X อีกอันก็แสดงว่ายังไม่จบชุดนะเด็กก็แสดงว่าเป็น A B C ขึ้น คุณครับ คุณครับ Elliott Wave นับยังไงก็ได้นะครับแต่หุ้นเนี่ยมันราคามันติดลบไม่ได้ <laughs> มันต่ำสุดแล้วโอเคเปล่ามันถ้าเกิดจะมี X ใช่ไหมแล้วลงเป็น A B C มันโอ้มันติดลบสี่บาทติดลบสิบบาทมีไหนเราไม่มีก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีโอกาสจบชุดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปภายข้างหน้าคำว่าจบชุดหมายความว่าอย่างนี้นะปื๊ดปื๊ดชุดนี้จบแล้วคุณมองชุดนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีเป้าฝั่งตรงข้ามไหมครับเออเป้าใหญ่มีไหมครับเป้าเล็กมีไหมครับ ถ้าเป้าใหญ่คุณมีคุณคุณคุณคิดว่านี่เป็นใบธงไหมเออหรือคุณคิดว่านี่เป็นอะไรเออคุณคิดว่านี่เป็นใบธงไหมบางคนเรียกว่าปากนกจิบ จิกลงจบแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น